สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับ พบกันอีกครั้งในรายการ Secret Room นะครับ กับหัวข้อดีๆ เกี่ยวกับเรื่องบนเตียงที่ผมเอามาฝากสาวๆกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ และวันนี้นะฮะบทเรียนที่ผมอยากจะนำเสนอมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับของเล่นผู้ใหญ่ครับ เนื่องจากว่ามีสาวๆจากทางบ้าน ก็หลายท่านอยู่เหมือนกันนะครับ ถามผมมาว่า ไม่ชอบเวลาที่ แฟนหรือผู้ชายของเขาเนี่ยเอาของเล่นหลาย ๆ อย่างมาเล่นทำไมว่าผู้ชายจะต้องชอบเล่นของเล่นพวกนี้ด้วย หรือว่า ถามผมมาว่าจะมีวิธีรับมือยังไง ถ้าสมมติแฟนหรือสามีเนี่ยอยากชวนให้เล่นไอ้พวกของเล่น หรือที่เราเรียกกันภาษาชาวบ้านว่า sex toy เนี่ยนะครับ จะรับมือกับมันยังไงดี พี่ไม่ชอบเลยค่ะ พี่รู้สึกมันจั๊กจี้หนูไม่ชอบเลยค่ะ หนูว่ามันอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย ก่อนอื่นผมบอกเลยว่าสาเหตุที่ผู้ชายชอบเล่นของพวกนี้เพราะอะไรนะฮะหนึ่งเลยเนี่ยผู้ชายส่วนใหญ่นะมักจะ ชอบเสพพวกหนังผู้ใหญ่หนังโป๊หนังเอ็กเนี่ยนะครับ แล้วเวลาไอ้พวกหนังเนี่ยโดยเฉพาะพวกหนังญี่ปุ่นเนี่ยมันจะชอบมีไอ้พวกวัสดุอุปกรณ์นะครับ อย่างเช่นพวกไข่สั่นหรือดิลโดที่เป็น vibrator ที่มันสั่นได้ หรือบางทีมันจะมีในรูปแบบที่เป็นแบบมี ที่จับแล้วก็มีก้านขึ้นไปแล้วเป็นกลมๆอยู่ตรงปลายนะฮะหรือแม้แต่พวกที่มันเป็นเหมือนสร้อยไข่มุก แต่เม็ดมันจะใหญ่ๆ มีหลายขนาดนะครับโหมีเยอะมากเลยฮะมีแบบที่เป็นจุกใส่เข้าไปแล้วดึงออกมาหรืออะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกเนี้ยนะครับที่ผู้ชายชอบเนี่ยเพราะว่าบางทีเขาไปดูมาจากในพวกหนังอย่างว่าอย่างเงี้ยแล้วเขารู้สึกว่าไอ้พวกนางเอก AV หรือดาราในหนังเนี่ยเวลาโดนไอ้พวกของเราเนี่ยแล้วโอ้โหฟินตื่นเต้น แสดงออกว่าโอ้โหเสียวเหลือเกินชอบเหลือเกินนะฮะมันก็เลยทำให้ผู้ชายพวกเนี้ย เขาอยากเอาไอ้พวกของเล่นพวกเนี้ยมาลองเล่นกับภรรยาตัวเองหรือแฟนตัวเอง เพราะว่าอยากจะให้ผู้หญิงรู้สึกเหมือนกับในหนังว่าทำแล้วมันรู้สึกดีรู้สึกฟินนะอะไรอย่างเงี้ยและอย่างนึงนะฮะเวลาที่ผู้ชายเล่นของเล่นพวกนี้กับผู้หญิงนะครับ ความรู้สึกเวลาที่ผู้ชายเรามองเห็น เวลาผู้ชายเราได้เป็นฝ่ายกระทำหรือเป็นฝ่ายแกล้งอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความรู้สึก สะใจนิดๆหรือมีความรู้สึก สนุกอะครับมันเหมือนมันตื่นเต้นไปด้วยที่เราลองเอาอันนี้ใส่เข้าไปลองเอาอันนี้ทาบลงไปหรือลองเอาอันนั้นเขี่ยอันนี้เขี่ยแล้วมันจะทำให้ผู้หญิงร้องหรือเปล่าหรือมันจะทำให้ผู้หญิงเสียวหรือดิ้นหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยนะฮะอันนี้ก็คือ สำหรับตอบคำถามที่ถามผมมาว่าทำไมผู้ชายถึงชอบเล่นของพวกนี้เพราะว่าเขาอยากจะตื่นเต้นแล้วก็อยากจะเห็นว่าปฏิกิริยาตอบรับจากผู้หญิงเนี่ยเป็นยังไงนะฮะคำแนะนำของผมก็คือถ้าคุณไม่ได้รังเกียจจนเกินไปหรือคุณไม่ได้รู้สึกต่อต้านหรือเจ็บหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้ลองร่วมสนุกกันดูนะครับเพราะของบางอย่างเหมือนที่ผมเคยสอนไปในหลายเทปแล้วเนี่ยนะฮะว่าถ้าผู้หญิงเอามาเล่นเองหรือเล่นกับแฟนเนี่ยมันสนุกนะแล้วมันก็จะสามารถช่วยให้ผู้หญิงเนี่ยกระตุ้นความรู้สึกเสียวหรือนำพาไปสู่จุดสุดยอดได้อย่างไอ้ของประเภทที่มันเป็นไข่สั่น นะฮะไข่สั่นนี่มีหลายแบบรูปทรงมันจะมีบางทีเป็นวงรีๆกลมๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีเป็นก้านบางทีแบบมีสายนะฮะแล้วเวลามันโดนตรงสัมผัสตรงไอ้บริเวณ clitoris หรือเวลามันเข้าไปอยู่ข้างในแล้วมันไปอยู่ในช่องคลอดเนี่ยมันจะทำให้กระตุ้นให้ความสั่นมันเนี่ยถ้าไม่แรงจนเกินไปนะมันจะทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นแล้วสยิวได้นะฮะเวลาจะผู้ชายจะซื้อหรือเวลาเขาจะมาเล่นกับคุณเนี่ยคุยกันนิดนึงว่าลองเปิดให้ดูก่อนก็ได้ว่ามันสั่นแรงแค่ไหนเพราะว่าผมเคยคุยกับสาวๆบางคนเขาบอกว่าถ้ามันสั่นแรงเกินไปมันก็ไม่สนุกนะฮะแต่จริงๆแล้วมันปรับได้หลายระดับเลยบางอัน5ระดับบางอัน7ระดับแล้วแต่ยี่ห้อหรือราคาของมันเนี่ยนะครับแล้วก็ลองมา test กันดูเอามาวางบนมือก่อนก็ได้หรือเอามาเล่นนิดนึงก่อนว่ามันสั่นแรงขนาดไหนก่อนที่จะให้มันเข้าไปเจอกับน้องสาวของคุณเนี่ยนะครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือคุณต้องเปิดใจนะฮะคืออย่างที่ผมบอกอะถ้าคิดว่ามันสนุกมันเป็นการละเล่นร่วมกันระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันจะสนุกแล้วพอทำอะไรด้วยกันแล้วพอมันเล่นกันไปเหมือนเราเล่นของเล่นนะฮะคำว่า sex toy มันก็คือของเล่นทางเพศถูกไหมฮะแล้วถ้าคุณรู้สึกสนุกกับมันแล้วมันไม่ได้มีอันตรายหรือมันไม่ได้ทำให้คุณเจ็บเนี่ย คุณ enjoy แล้วอินไปกับเขาได้แล้วมันจะกลายเป็นว่า win-win ทั้งคู่เขาก็สนุกที่ได้ทดลองเล่นนู่นเล่นนี่ตัวคุณก็ได้สนุกแล้วก็ตื่นเต้นด้วยว่าจะเจอกับอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ข้อควรระวังก็คือถ้าคุณเจ็บ หรือถ้าคุณรู้สึกไม่พร้อมจริงๆไม่ชอบจริงๆก็อย่าไปฝืนนะฮะเพราะว่าถ้าฝืนแล้วมันเจ็บแล้วมันจะทำให้คุณเข็ดและตัวคุณเองก็จะไม่อยากเล่นไอ้สิ่งพวกนี้ต่อไปแล้วก็ตัวผู้ชายเองที่เวลาเขามาเล่นกับคุณแล้วพอคุณเจ็บหรือคุณ มีปฏิกิริยาตอบกลับที่มันไม่โอเคอ่ะตัวผู้ชายก็จะไม่โอเคด้วยแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าจะรู้สึกไม่ดีทั้งสองฝ่ายถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกเจ็บหรือว่าไม่อยากทำจริงๆก็ไม่ต้องทำนะฮะไม่มีใครบังคับเราได้ถ้าเราไม่อยากทำนะครับไม่ต้องกลัวว่าไม่ทำแล้วเขาจะไม่รักหรืออะไรก็ตามคือถ้าเขาจะไม่รักเขาจะเป็นคนที่แย่ขนาดนั้นก็เรื่องของเขาเถอะครับเพราะฉะนั้นรักตัวเองคือถ้าเราทำเราทำเพราะเราอยากทำแล้วเราทำเพราะเราสนุกนะฮะไอ้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปแล้วที่แนะนำให้เล่นได้แล้วมันไม่เป็นอันตรายแล้วมันจะไม่เจ็บก็จะไอ้พวกประเภทไข่สั่น vibrator หรือดิวโดที่มันไม่ใหญ่มากหรือว่าไอ้สร้อยมุกที่มันไม่ใหญ่มากเนี่ย บางคนถามว่าไอ้สร้อยมุกมันคืออะไรนะฮะลักษณะมันจะเหมือนเป็นลูกประคำอ่ะมันจะเป็นกลมๆแล้วมันร้อยติดกันเหมือนสร้อยมุกนะฮะไอ้เม็ดมันบางอันก็จะเล็กๆเหมือนลูกปัดบางอันก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยบางอันก็ใหญ่เหมือนลูกปิงปองอย่างเงี้ยนะฮะวิธี การก็คือเล่าไปแล้วเหมือนทะลึ่งมากก็คือใส่เข้าไปในน้องสาวค่อยๆใส่ไปทีละอันนะฮะแต่ความสนุกมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตอนที่เวลาค่อยๆดึงออกนะครับคุณจะไม่ได้เป็นคนดึงเองเพราะคนที่ดึงออกเนี่ยจะเป็นผู้ชายของคุณแล้วมันจะอยู่ที่ความเก่งของผู้ชายของคุณด้วยว่าเขาจะมีจังหวะในการดึงออกยังไงนะฮะเช่นดึงกระตุกปึ๊กปึ๊กปึ๊กหรือจะตึ๊ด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 แล้วแต่ลีลาและความชอบของแต่ละคนเลยครับแล้วมันจะทำให้ ผู้หญิงที่โดนเล่นกับไอ้ของสิ่งนี้มันจะรู้สึกเหมือนแบบกระตุกกระตุกกระตุกตามจังหวะที่เขาดึงไอ้ลูกเม็ดมุกนี้ออกมาเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นอีก option หนึ่งที่ถามว่าผมเคยลองไหม ก็เคยลองเล่น และตัวผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบเอาไอ้ของเล่นพวกนี้มาทดลองเล่น เพราะว่าบางทีนะฮะมันสร้างความตื่นเต้นให้เราได้ อย่างบางทีเราคบกับใครคนหนึ่งในระยะเวลาหนึ่ง แล้วมันเริ่มความสัมพันธ์เริ่มจืดชืดแล้ว passion เริ่มหมดแล้ว มันเริ่มมีความน่าเบื่อขึ้นมาแล้ว บางทีไอ้พวกของเล่นพวกนี้มันจะมากระตุ้นเร้าใหม่ ให้คู่รักที่อยู่กันนานๆหรือเริ่มเบื่อเรื่องบนเตียงต่อกันแล้วกันแล้วเนี่ยไอ้สิ่งพวกนี้มันจะมากระตุ้นให้เราสนุกหรือตื่นเต้นมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะ มันดีกว่าที่เราจะไปทำกิจกรรมพวก swinging หรือ threesome หรืออะไรพวกนี้ ซึ่งพอมันมีคนอื่นเข้ามาร่วมด้วยแล้วเนี่ย มันจะไม่โอเคในเรื่องความสัมพันธ์ในอนาคต แต่ถ้าคุณเล่นพวกของเล่นพวกนี้ที่มันไม่บาดเจ็บหรือไม่เป็นอันตรายเนี่ย มันจะทำให้สนุกตื่นเต้นเร้าใจนะฮะ อย่างถ้าสมมุติใครเคยดูหนังเรื่อง Fifty Shades of Grey เนี่ยทั้ง 3 ภาคเนี่ยจะเห็นเลยพระเอกเนี่ยจะมีอุปกรณ์ของเล่นเยอะมาก แต่อันนั้นมันจะไปค่อนไปทาง S&M ทางซาดิสนะฮะ แต่จริงๆแล้วอุปกรณ์พวกนี้มันไม่จำเป็นต้องมาเล่นในรูปแบบซาดิสก็ได้ มันเอามาเล่นในรูปแบบโรแมนติกน่ารักหรือตื่นเต้นก็ได้ มันขึ้นอยู่กับคนเล่นหรือคู่ของเราว่าเขาจะนำพาหรือเอามันมาเล่นแบบไหน ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยไหนๆผมก็พูดมาเรื่องของเล่นแล้ว มันจะมีอีกสาวๆกลุ่มหนึ่งที่ถามผมมาเยอะเหมือนกันคือพวกสาวๆที่มีแฟนสายฝอนะฮะหรือมีแฟนฝรั่งโดยเฉพาะพวกยุโรปเนี่ยเขาจะแบบ มีรสนิยมที่ประหลาดที่จะไม่เหมือนหนุ่มไทยหรือหนุ่มเอเชียนะฮะที่ผมได้ยินมาเยอะมากเลย อันนี้เยอะจริงๆเลยก็คือผู้ชายยุโรปหรือฝรั่งส่วนใหญ่เนี่ย บางคนเนี่ยจะชอบให้สาวๆเนี่ยเล่นกับไอ้เจ้าประตูหลังนะฮะผู้หญิงก็มักจะมาถามผมว่าผู้ชายคนนี้เป็นเกย์หรือเปล่าทำไมเขาชอบให้แบบว่า ให้ใช้นิ้วที่ประตูหลัง หรือชอบให้ใช้ลิ้นที่ประตูหลัง ที่ซ้ำร้ายกว่านั้นเนี่ยชอบให้เอาพวก sex toy พวกดิวโดเนี่ยดิวโดคือลักษณะที่เหมือนน้องเคปอมเนี่ยนะครับแหย่เข้าไปหรือใส่เข้าไปในก้นเนี่ยอย่าทำอย่างเงี้ยคือถ้าแฟนมีพฤติกรรมอย่างเงี้ยเขาเป็นเกย์หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วพอผมถามว่าเป็นยังไงเป็นฝรั่งประเทศอะไรชาติอะไร พอบอกว่าเป็นแบบสไตล์ยุโรปอะไรเงี้ยผมจะคิดเลยว่ามันเป็นเรื่องปกติ เพราะอย่างผมเนี่ยผมเองก็มีเพื่อนฝรั่งเยอะแล้วบางทีคุยกับเพื่อนถามเพื่อนหรือจากประสบการณ์คนที่มาปรึกษาเยอะๆถ้าอยู่ในโซนที่เป็นแบบเนี้ยยุโรปอเมริกาอะไรเงี้ยบางทีผู้ชายบางกลุ่มเขาจะชอบให้ผู้หญิงเนี่ยเอาไอ้พวกของเล่นพวกเนี้ย ใส่เข้าไปในประตูหลังนะฮะซึ่งถามว่าเขาเป็นเกย์ไหมเขาไม่ได้เป็นเกย์แต่มันอย่างที่ผมเคยสอนไปในบางบทเรียนว่าผู้ชายเนี่ยมีจุด เขาเรียกว่า G spot ผู้ชายหรือจริงๆแล้วมันคือต่อมลูกหมากมันจะอยู่ใน รูประตูหลังของเขานะฮะคือถ้าสมมติสอดของหรือสอดนิ้วเข้าไปในตำแหน่งที่โดนตรงนั้นนะมันจะทำให้ผู้ชายถึงจุดสุดยอดได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นพวกฝรั่งเนี่ยบางทีเขามีความรู้พวกนี้เขาเรียนมาหรือเขาศึกษามาหรือทดลองมาหรืออะไรก็ตามนะฮะเขาก็เลยบางคนนะฮะเขาก็เลยชอบให้สาวๆเนี่ยแหย่นิ้วเข้าไปหรือแหย่ไอ้พวกดิวโดของปลอมเข้าไปแล้วพอเข้าไปแล้วมันทำให้เขาเสียวหรือมันทำให้เขาเสร็จ อันนี้ผมไม่ได้เหมารวมว่าฝรั่งทุกคนนะ คือฝรั่งบางคนที่ผมได้ยินมาจากเรื่องที่เพื่อนผมมาเล่าหรือคนรู้จักผมมาเล่า หรือเพื่อนผู้ชายที่เป็นฝรั่งบางคนที่มาเล่าให้ฟังก็เนี่ยคือได้ข้อสรุปว่าการที่เล่นแบบนี้มันไม่ได้ว่าเขาเป็นเกย์แต่ว่ามันเป็นรสนิยมทางเพศใน โซนชนชาตินั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นสาวๆที่เป็นมีแฟนฝอแล้วเจอเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นไม่ต้องตกใจมันแค่เป็นรสนิยมความชอบของเขาที่ทำแล้วเขารู้สึกดีแต่ว่าถ้าเรารู้สึกไม่ชอบหรือไม่อยากทำก็เหมือนเดิมก็คือไม่จำเป็นต้องทำนะครับแต่ถ้าเรารู้สึกสนุกที่ได้แกล้งเขาที่ได้กระทำชำเราเขาก็ทำไปได้มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมันสนุกตื่นเต้นราบรื่นยิ่งขึ้นนะฮะวันนี้ก็เลยหยิบยกเรื่องสนุกตื่นเต้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะมาฝากกันไว้เท่านี้เป็น option ให้คู่รักที่เริ่มมีความเบื่อกันและเริ่มมีความเหมือนจะหมด passion และให้คุณได้กระตุ้นเร้าความตื่นเต้นกันได้ต่อไปนะฮะโดยเฉพาะสาวๆที่มีคำถามมาถึงผมว่าทำไมผู้ชายชอบเล่นของเล่นชอบเล่นของเล่นผู้ใหญ่ชอบเล่น sex toy เนี่ยแหละฮะเหตุผลมันก็จะประมาณนี้ใครมีคำถามสงสัยอะไรก็ไลน์มาหาผมได้นะฮะถ้าชมอยู่ใน Facebook ไลน์แอดจะอยู่ด้านบนถ้าชมอยู่ใน YouTube ไลน์แอดจะอยู่ด้านล่างนะฮะแล้วก็พบกับผมได้ใหม่ในรายการ Secret Room ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 1 ทุ่มตรงนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ขอให้สนุกและมีความสุขกับความรักนะครับแล้วเจอกันครับถ้าคุณอยากยกระดับเรื่องบนเตียงของคุณให้เร่าร้อน Bed Advance จะเปลี่ยนชีวิตของคุณ ในเรื่องบนเตียงให้เร่าร้อนซาบซ่านและพัฒนาขึ้นสู่ระดับ Advance สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับ Bed Advance มีเทคนิควิธีการต่างๆมาฝากสาวๆกันนะครับเสน่ห์จากการใช้ลิ้นการใช้ปากคุณจะมีวิธีการใช้ปาก make love ให้เขายังไงให้ผู้ชายตื่นตัวบทรักแบบ outdoor นอกสถานที่หรือการแต่งคอสเพย์การเล่นบทบาทสมมุติในคอร์ส Bed Advance ของผมเนี่ยจะรวบรวมศาสตร์ในการปฏิบัติจุดไหนที่นวดแล้วทำให้ผู้ชายคลายเครียดทำให้ผู้ชายรู้สึกผ่อนคลายมีความสุขนะครับที่เด็ดไปกว่านั้นนะครับผมยังมีวิธีการนวดที่จะปลุกอารมณ์พร้อมสำหรับทำกิจกรรมนะครับคุณรู้ไหมว่าการอาบน้ำให้ผู้ชายเนี่ยเป็นการสร้างเสน่ห์อย่างหนึ่งให้กับผู้หญิงเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการใช้มือการใช้หน้าอกหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะทำให้ผู้ชายของคุณเนี่ยติดใจหลงไหลแล้วไปไหนไม่ได้จะอยากกลับบ้านเร็วทุกวันนะครับเด็ดที่สุดอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่อยากให้คุณพลาดเลยนะครับ come control ครับ come control คืออะไร come control คือการที่ให้สาวๆเนี่ยได้ฝึกเป็นผู้ควบคุมการหลั่งให้เขาคุณจะสามารถจัดการกับน้องเคของเขาได้ว่าจะให้เสร็จเมื่อไหร่ไม่เสร็จเมื่อไหร่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมคัดสรรมาเนี่ยเป็นประสบการณ์จากผมโดยตรงจากผู้ชายที่อยากให้ผู้หญิงเนี่ยพัฒนาตัวเองให้ไปสู่ระดับ Advanced แล้วคุณจะมีความสุขในเรื่องบนเตียงมีความสุขกับความรักมีความสุขกับคนรักของคุณมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วเจอกันครับ